ธรรมของประชาชนชาวอำเภอราษีไศล รวมถึงการกระตุ้นเศรษฐกิจฐานรากส่งเสริมการท่องเที่ยวเพื่อสร้างรายได้ให้กับผู้ประกอบการในพื้นที่ แต่ผมต้องขอกราบขอบพระคุณ ท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยเป็นอย่างสูง ที่ท่านกรุณาเดินทางมาเป็นประธานและก็ในนามจังหวัดศรีสะเกษก็ขอต้อนรับท่านด้วยความยินดียิ่งครับ
โอกาสนี้เรียนเชิญนายชยงเมธาสรวิทย์นายอำเภอราษีไศลในนามของประธานคณะกรรมการจัดงานได้กล่าวรายงานต่อท่านประธานในพิธีเรียนเชิญครับ
เรียนท่านทรงศักดิ์ทองศรีรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย ประธานในพิธีที่เคารพอย่างสูงกับผมนายชยงเมธาสุรวิทย์นายอำเภอราษีไศล ในนามของชาวอำเภอราษีไศลทุกภาคส่วน รู้สึกเป็นเกียรติและมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ท่านให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดงานประเพณีแข่งเรือยาวชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ประจำปี 2565 ของอำเภอราษีไศลในวันนี้ กระผมใคร่ขออนุญาตรายงานความเป็นมาของการจัดงานแข่งขันเรือยาวชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ของพี่น้องชาวอำเภอราษีไศลผู้โปรดเกล้าแห่งนี้